วัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาทำคลิปกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำราเมงแบบง่ายๆ สไตล์เรา มาทานกันค่ะ กลมกล่อม ไม่ต้องใส่ใดๆเลยค่ะ เส้นก็เหนียวนุ่มนะคะ ทำทานกันในบ้าน ประหยัดอร่อย